ถ้าเราขยับไม่ทันเนี่ยท้ายที่สุดเราจะตกขบวนไหมคะเพราะว่าเขามองว่าในภูมิภาคเนี่ยทางแถบประเทศไทยด้วยและในภูมิภาคของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันมีโอกาสและเนื้อหอมและท้ายที่สุดมันจะมาตรงแถบภูมิภาคเนี้ยเพราะว่าสหรัฐกับจีนเขาก็ปะทะกันทางแถบตะวันออกก็มีปัญหากันรัสเซียก็มีปัญหาสุดท้ายแล้วมันจะโยกมาทางนี้แต่เราต้องทัน
คืออย่างนี้ครับ คุณนุ่นปัญหาคือว่าเมื่อกี้คุณนุ่นพูดถึง demand ผมพูดถึง supply
อืม
อืม
คือถ้ามันมีโอกาสแต่ว่าเด็กเราไม่เก่งอ่ะ
คุณภาพเราไม่ได้
มันไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
อืมๆ
มันไม่ได้มันก็ไม่ได้ไงครับ
ครับ
อืม
ฉะนั้น ผมถึงบอกว่าระยะยาวเนี่ยมันทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง supply
ครับ
แล้ว supply เนี่ยก็คือคุณภาพของคนคือพลังงานคือเทคโนโลยีคือเงินทุนคือที่ดินไงที่ผมบอกมันอยู่ห้าอย่างแค่นี้
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องแล้วทรัพยากรที่มีค่าสุดคือคน
ค่ะ
ต้องพัฒนาคุณภาพ
ครับ
พัฒนาคุณภาพเริ่มตั้งแต่ประถม
อืม
ประถมก็อย่างที่บอกไงอย่างที่คุณณัฐพงษ์พูดใช่ไหมว่า
อืม
แค่จะรวมโรงเรียนอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยแล้วถ้าตรงนี้ไม่ได้เนี่ยจะไปตอบโจทย์ตรงนั้นไม่ได้
อา
ถูกต้อง
ครับ
อา
และเราเขาบอกว่าเนี่ยเราก็จะเอาไปเทียบว่าเอาเวียดนามเข้าไปขนาดนั้นแล้วนะอินโดเข้าไปขนาดนั้นแล้วนะไทยเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ก็ต้องกลับมาตรงนี้ครับกลับมาตรงแรกเลยที่ เด็ก
เด็กแรงงาน
อื
เพราะว่า
คุณภาพคน
ม
เพราะว่าต่อไปเนี่ยเรามีทุนเหลือเฟือมีเทคโนโลยีมา
ค่ะ
ครับ
แต่ทุนกับเทคโนโลยีไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าไม่มีคน
อืม
ที่จะเอาทุนเอาเทคโนโลยีนี้ไปใช้